สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel นะครับผมวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 5 กันยายนนะครับแห่งความสวยงามบอนสีมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้ห้ามกระพริบตาฟอร์มตอนนี้เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมในช่องหนุ่ม UB channel นะครับขอบคุณที่ FC ที่ทักเข้ามาส่วนตัวบอกว่าติดตามมาตลอดนะครับน้องหนุ่มดูทุกไลฟ์ทุกคลิปเลยมีหลายท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าเข้ามาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าสั่งต้นไม้แบบไหนนะครับเรียนให้ทราบนะครับว่าเรามีเก็บปลายทางด้วยนะครับแต่เราก็ต้องบวกให้กับทางไปรษณีย์นะครับผม 0858824982 0858824982 นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปห้ามกระพริบตาแต่ละต้นนะครับพอเห็นแล้วรีบโทรเข้ามาเลยขอบคุณไปทางด้านของช่อง YouTube ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะ หนุ่มชายชลมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้มีอยู่3กระถางด้วยกันนะครับ ดูครับชายชลนะครับ2กระถางนี้กระถางละ650 บาทนะครับ โอ้สวยมากเลย เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ยังมีอีกหนึ่งกระถางสวยๆครับเป็นไม้แยกหน่อ นี่ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับแต่ละต้นวันนี้ หาสวยงามมากครับ กระถางละ690 บาทครับผมอ่ะสวยๆฝากกันไปเลยนะครับ ช่วงนี้บอนสีนะครับก็แสดงความยินดีนะครับเมื่อวานนี้มีการประกวดที่จังหวัด ชุมพรนะครับผม มีหลาย ต้นที่ได้รางวัลไปนะครับนี่ก็เป็นพรหมพิมานพรหมพิมานครับ พรหมพิมานกระถางโอ้สวยมากครับ กระถางนี้ก็รับไปนะครับที่860 บาทนะครับพรหมพิมาน มีอัปสรสวรรค์อยู่ข้างๆด้วยครับผมสวยงามครับโอ้โหสวยมากเลยครับ ดูหลอดใหม่ครับหลอดใหม่แทงขึ้นมาแล้วนะครับ960 บาทครับแยกหน่อนะครับ หลวงราชเสน่หาครับหลวงราชเสน่หา590 บาทครับหลวงราชเสน่หาแยกหน่อนะครับสวยมากสวยมาก นะครับเพชรมณฑล โอ้ยดูเพชรมณฑลนะครับดูใบใหม่เขาสวยมากครับแต่สำหัวใหญ่แล้วนะครับต้องเรียนให้ทราบแล้วก็ได้อีกต้นหนึ่งติดไปด้วยนะครับ เพชรมณฑลครับ กระถางนี้พิเศษนะครับวันนี้ที่860 บาทครับเพชรมณฑล หัวใหญ่นะท่านใดที่จะนำไปเป็นแม่พันธุ์นะครับรอดูต้นเล็กเขาติดขึ้นมา มีเศรษฐีพันล้านแยกหน่อครับสวยๆครับเศรษฐีพันล้าน ดูครับกระถางนี้รับพิเศษไปนะครับที่690 บาทครับ เศรษฐีพันล้าน ริมขอบฟ้าริมขอบฟ้า สวยมากครับดูใบใหม่ครับนี่หลอดใหม่กำลังจะแทงขึ้นมาครับ ริมขอบฟ้านะครับ960 บาทครับริมขอบฟ้า องคุลีมานครับแยกนอนะครับ
ไม่ใช่
อะไรนะ
ราหูอมจันทร์
ลาหูอมจันทร์โอ้ย
กำลังจะไป
องคุลีมานเข้าสิงไปหมด
สวยๆ
ท่านบอกว่าทำไมไม่เอาเข้ามาขายมัน มีองคุลีมานก็ไม่หยิบมาสักที
ไม่ได้
อ้าวราหูอมจันทร์นะครับ ดูสวยงามครับราหูอมจันทร์นะครับ690 บาทครับแยกหน่อนะครับ ราหูอมจันทร์ นะ ดูทางด้านของนี่เป็น
มุกดาหาร
มุกดาหารครับ แยกหน่อนะครับมุกดาหาร ของแท้แน่นอนครับมุกดาหารนะครับ ดูความสวยงาม780 บาทครับ จุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์ครับสวยงามมากครับจุฬาลงกรณ์ไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ ออกชมพูสวยๆนะครับสมกับชื่อเขาจริงๆนะครับจุฬาลงกรณ์นะครับ690 บาทครับจุฬาลงกรณ์ นะ พันดาวครับพันดาวแยกหน่อครับโอ้ ฟอร์มใหญ่แล้วนะครับพันดาวครับเอารับกระถางนี้ไปนะครับพันดาวที่800 บาทครับ สวยงามมากเลยนะครับ มงคลสยามครับโอ้ยท่านจะหาไปถึงไหนครับมงคลสยาม กระถางนี้นะครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับมงคลสยามนะครับ รับไปนะครับที่ 1,090 บาทครับมงคลสยาม นะ มีมหาชัยสวยๆครับแยกหน่อครับมหาชัย หลอดใหม่กำลังแทงขึ้นมาครับมหาชัยนะครับ960 บาทครับมหาชัย แห่งความสวยงาม อีกหนึ่งความสวยงามครับนั่นก็คือ เพชรสุวรรณโชติ โอ้สวยงามมากครับเพชรสุวรรณโชตินะครับ กระถางนี้รับไปที่ 1,290 บาทครับ เพชรสุวรรณโชติ เคยค้าขายกันถ้าฟอร์มแบบนี้ก็มีประมาณสัก 8,000 นะครับ วันนี้จัดพิเศษให้นะครับ เพชรสุวรรณโชติเดี๋ยวดูรอบนึงดูใบหลอดใหม่ไหม กำลังตีความสวยงามแต่ใบนี้ฮาร์ปมาแล้วนะครับ เอา1,290 บาท ชินบัญชรครับชินบัญชรสวยๆครับ860 บาทครับชินบัญชร ดูทางด้านของนำโชคครับ สวยมากครับนำโชค860 บาทครับนำโชคสวยมาก เพชรเจ็ดสี โอ้ สวยมากครับเพชรเจ็ดสีแยกหน่อนะครับ890 บาทครับเพชรเจ็ดสีแยกหน่อนะครับ นี่เห็นไหมครับนั่นก็คือทางด้านของโชค9ชั้น โชค9ชั้น กระถางนี้รับพิเศษไปนะครับโชค9ชั้นกระถางนี้960 บาทครับโชค9ชั้น สวยมาก หนึ่งความสวยงามครับ นั่นก็คือนพเก้าครับไม้แลที่สวยงามอย่างต่อเนื่องนะครับกระถางนี้แยกหน่อนะครับ960 บาทนะครับ นพเก้า ดูครับเจ้าสัวเจ้าสัวครับวันนี้ แห่งความสวยงามของเจ้าสัวเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ กระถางนี้พิเศษนะครับ 2,200 บาทครับ เจ้าสัวสวยๆนะครับ ที่ถามหากันมา9ทับ9ทับครับ สวยมากครับ9ทับ 2,600 บาทครับ9ทับครับสวยๆ นางรากสดครับโอ้สวยงามมากครับนางรากสดนะครับรากทะลุก้นกระถางแล้วนางรากสดนะครับ กระถางนี้รับพิเศษไปนะครับที่980 บาทครับนางรากสด แห่งความสวยงามครับนั่นก็คือเรียกทรัพย์ โอ้ยเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับเรียกทรัพย์ ต้นใหญ่ต้นโตมากเลยนะครับ กระถางนี้นะครับ690 บาทครับเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ สวยมากครับ ศิลาหุ้มทองครับ นี่ครับหน้าเทพตอนนี้กระแสศิลาหุ้มทองมาแรงมากนะครับ หน้าเทพด้วยนะครับกระถางนี้พิเศษนะครับวันนี้980 บาทครับศิลาหุ้มทอง เพชรเจ็ดสีแยกหน่ออีกหนึ่งกระถางครับเพชรเจ็ดสี สวยๆนะครับกระถางนี้900 บาทครับ สวยงามมาก ไอยเรศไอยเรศ มีหัวน่าจะใหญ่แล้วนะครับ พิเศษนะครับไอยเรศวันนี้นะครับ490 บาทครับไอยเรศ เสน่หาครับเสน่หา แห่งความสวยงามของเสน่หา รับไปนะครับที่560 บาทครับเสน่หา นะครับ พรสวงรับบอนกาบสวยงามครับพรสวงครับ560 บาทครับพรสวงโอ้สวยงามมาก มาดูทางด้านของธาตุบางแก้วครับเอาจัดให้พิเศษวันนี้ธาตุบางแก้วกระถางนี้890 บาทครับ ธาตุบางแก้วสวยงามมาก ดูทางด้านหน้าอีกหนึ่งกระถางครับสวยๆนะครับฉัตรทินกร โอ้เป็นไม้แหล่ที่สวยงามมากนะครับ ฉัตรทินกรนะครับ สวยงามมากวันนี้รับพิเศษไปที่960 บาทครับฉัตรทินกร สวยจริงๆครับ หนึ่งกระถางครับศิลาหุ้มทองครับหน้าเทพมาอีกแล้วครับ กระถางนี้960 บาทครับ แยกหนอนะครับ มีทางด้านอีกหนึ่งกระถางนั่นก็คือสมใจปอง โอ้ยสวยงามมากครับดูใบใหม่นะครับมีป้ายชมพูมาด้วยสมใจปอง980 บาทครับสมใจปอง หน้าเทพอีกหนึ่งกระถางครับนั่นก็คือศิลาหุ้มทองครับ ศิลาหุ้มทองไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ980 บาทครับ ศิลาหุ้มทอง สวยมาก เจ้าพญานาหมื่นครับเจ้าพญานาหมื่น แต่เขาก็มีหูอยู่นะ ก็เป็นอสงไขยแน่นอน นะครับ มีหูด้วยนะครับ กูรู้บอกว่าออกไปทางอสงไขยนะ560 บาทนะครับกระถางนี้ พิเศษไปนะครับ แห่งความสวยงามครับนั่นก็คือ แม่กรองแม่กรองครับแม่กรองสวยงามมากครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์หัวน่าจะใหญ่แล้วนะ490 บาทครับแม่กรอง เยี่ยมตะวันครับสวยๆเยี่ยมตะวันครับ แห่งความสวยงาม จัดไปที่760 บาทครับเยี่ยมตะวัน สีมาแล้วนะครับ คุณหมอสีน้อยครับหมอสีน้อย690 บาทครับหมอสีน้อย สวยงามมากนะครับ เทวกรรมรังรักครับ แยกนอนนะครับเทวกรรมรังรักครับโอ้ดูใบใหม่ก็สวยงามมาก รับพิเศษไปนะครับเทวกรรมรังรัก960 บาทครับ มีทางด้านของเกาะเกร็ดครับสวยๆเกาะเกร็ดครับโอ้โหสวยมากครับ เคยขายกัน 4-5 หมื่นนะครับ วันนี้ก็มารับไปนะครับเกาะเกร็ดกระถางนี้นะครับ900 บาทครับ เกาะเกร็ดสวยงามมากครับ เทพเทวฤทธิ์นี่จะใช้แม่พันธุ์ต้องลายนี้นะครับแห่งความสวยงาม เทพเทวฤทธิ์นะครับ980 บาทครับเทพเทวฤทธิ์ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ นี่ก็คือทางด้านของ เจ้าปอแก้ว เจ้าปอแก้วนะครับ วันนี้จัดให้พิเศษนะครับเจ้าปอแก้ว กระถางนี้พิเศษนะครับที่890 บาทครับ สวยงามมาก เทพอักษราครับบอนกาบแห่งความสวยงามเอาไปลุ้นประกวดได้เลยนะครับสวยมาก960 บาทครับเทพอักษรา สวยจริงๆ หนึ่งความสวยงามครับทางด้านของสุดรักสุดรัก โอ้ยสวยมากครับ วันนี้จัดพิเศษนะครับสุดรักกระถางนี้890 บาทครับ สวยมากเลยนะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับ องค์หญิงทอฝัน แห่งความสวยงามดูใบใหม่การันตีของความสวยงาม960 บาทครับองค์หญิงทอฝัน มีหงแดงสวยๆครับหงแดงครับ แยกหน่อนะครับดูใบใหม่นะครับ กำลังจะกางออกมาแล้วนะครับหงแดง650 บาทครับหงแดง ขุนไกรขุนไกรโอ้โหสวยมากครับ ขุนไกรมนต์เสน่ห์ของขุนไกรนะครับ690 บาทครับขุนไกร แล้วก็อีกทางด้านหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมืองใหม่ครับ โอ้โหออกแดงทั้งหมดเลยนะครับ ก้านเขาก็แดงด้วย รับไปนะครับเมืองใหม่กระถางนี้ที่690 บาทครับ เมืองใหม่ ดารานพรัตน์อีกหนึ่งกระถางครับ
ไม่ใช่ ทาสบางแก้ว
โอ้ยธาตุ <laughs> นี่มันธาตุเนี่ยดาราอยู่นี่
ดารา
<laughs> โอ้ หยิบธาตุแล้วไปพูดดารา อ่ะดารานพรัตน์ครับผมแห่งความสวยงาม นะว่ากันไปยิ้มไปดูไป ขอบคุณที่ปลดล็อกแล้วนะครับ พิเศษนะครับกระถางนี้นะครับ ดารานพรัตน์ 1,800 บาทครับผม โอ้ นี่มันต้องเป็นธาตุบางแก้วโอ้คนพูดเนาะ <laughs> ดูความสวยงามนะครับธาตุบางแก้ว 1,090 บาทครับสวยมากสวยมาก นะครับ อะไรนะ
เจ้าปอแก้ว
เจ้าปอแก้ว โอ้ยเอาไปเป็นแม่พันธุ์เลยนะครับ เจ้าปอแก้วกระถางนี้นี่โตแล้วนะครับ ยังโตได้อีกนะครับผม แห่งความสวยงาม วันนี้มาเซอร์ไพรส์จัดพิเศษนะครับที่ 3,900 บาทครับเจ้าปอแก้ว เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ แห่งความสวยงามของเสน่ห์จันทร์ประกายดาว 1,860 บาทครับ โอ้โหสวยมากครับ หูช้างด่างขาวครับหูช้างด่างขาว โอ้ยสวยมากครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ไม่รู้ว่าไข่เขาจะมีอยู่เท่าไหร่นะครับ หูช้างด่างขาว เคยซื้อกัน 4-5 หมื่นนะครับ กระถางนี้พิเศษนะครับอยู่ที่ 9,800 บาท หูช้างด่างขาว และมีหูช้างด่างเหลืองอยู่หนึ่งกระถางรับสวยๆโอ้ยเหลืองมากเลยนะครับสวยมาก กระถางนี้860 บาทครับ สวยมากนะครับ เรามีเก็บปลายทางด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับบางท่านก็ไม่สะดวกในการที่จะโอนเงินนะครับผมขอบคุณการติดตามขอบคุณทุกแรงใจนะครับเมื่อได้ชมแล้วนะครับรีบโทรเข้ามาอย่าลืม Subscribe แล้วกดกระดิ่งไปด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดไลฟ์ต่อๆไปให้ FC ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีโชคดีตลอดกาลสวัสดีครับ